โอ้ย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  You wanna come to enjoy with my video clip แล้วอเนกเขาประสงค์อะไรล่ะ คือเอาคืนแล้วให้นางเลอ สองสาม Lady Jackie ค่ะ โอ้ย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  ฮะฮะสองรอบเหรอ เอ๊ะวันนี้ฉันจะได้แต่งงานแล้ว อยากได้สามีต้องทำยังไง อ่ะซองไปซองไป
ทำไมมันง่ายจังเลยอ่ะ
อ่ะซองไปซองไปเอาเขาขอซองอ่ะ ตาบาพวกเรา อะยังไงคะตรงนี้ต้องทำยังไงคะหนูมาสู่ขอ
หนูมาทำอะไรหนูมาทำอะไร มันได้ใช่ป่ะผู้หญิงมาสู่ขออ่ะ
ผู้หญิงยุคใหม่จะสู่ขออะไรก็ได้นี่จะมาสู่ขอแบบ
ยิ่งใหญ่อลังการเลยนะได้ไหมต้องทำ
มีเงินด้วยแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยแต่
มาอะ มีอะไรมีอะไร
ซองเปล่าหรือเปล่า
ซองไม่ใช่ซองธรรมดาซองมีหมี เออจะให้ทำอะไรเล่าสิ
สักหนึ่งโจ๊ะปะ
สักหนึ่งโจ๊ะเมื่อกี้เต้นมาโจ๊ะหนึ่งแล้วนะ
อ่ะ
อีกโจ๊ะหนึ่ง
เออ ขอแบบที่แบบสุดๆเลยไม่งั้นแบบไม่ได้เปิด
อ๋อโอเคได้
บ้านพังเลยลูกอ่ะอ่ะแต่ขอซองด้วยจ้า
อ่ะค่ะซองอันนี้
นี่นะจ๊ะเดี๋ยว
อันนี
เดี๋ยว้เราจะเปิดกันดูเลยว่าใส่มาเท่าไหร่
เออมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเงิน
มันอยู่ที่ลายของซอง
เยอะมาก
ซึ่งวันนี้เราก็มาสู่ขอกันที่บ้านในฝันของดิฉันนะคะ
ฝันไม่กล้าฝันเปล่า
ฝันที่ไม่กล้าฝันของบ้านทรงเขาเรียกว่านี่เขาเรียกทรงเจเน็ตจากแกรนด์พีโนนะคะ
อ่ะเข้าไปดูสามีในอนาคตของฉันได้แล้ว
โอเคไป
เป็นไร
เย็น
เมื่อกี้คือเราเต้นเต็มที่มากเพราะเราบอกว่าเราจะสู่ขอในส่วนของ
สามีในอนาคตหรือว่าแบบแล้วคนที่รออยู่ในห้องคือใครนี่จากคนที่ฉันมาสู่ขอ my baby อ่ะ
แล้วแล้วสเปคเราล่ะที่แบบจะมาเป็นแบบสาเนี่ยนะควรจะต้องยังไง
เธอฆ่าลูกฉันหรือเปล่า ถามได้เมื่อกี้จะถามว่าอะไรนะคะ
สเปคแฟนของเธอเป็นยังไงอะพอสอบ
หมอดูเพิ่งทักเมื่อวานนี้บอกว่า
แฟนในอนาคตสามีของฉันจะมีความสุข
หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปถ้าต่ำกว่านั้นไม่ต้องคบเลยไม่ยืดถ้าระดับเดียวกันไม่ต้องคุยเสียเวลานี่อยากหันไปถามหมอว่าหมอเหลือไม่กี่คนแล้วนะ
กว่านั้น เอ๊ะ
ค่ะแล้ววันนี้นะคะเราเข้ามาเสร็จปุ๊บสิ่งแรกที่เราได้เห็นตรงนี้เลยนั่นก็คือความเป็นไง
มินิมอลความเป็นสีเป็นสันสีอ่อนและตก แต่นี่จ้ะมูลี่ พอเห็นความเป็นมูลี่ปุ๊บเราสัมผัสได้ถึงความเป็น Japanese minimal style เฮ้ยน่ารักและที่สำคัญคือฉันเข้ามาแล้วกว้างขวางนะจ๊ะ เข้ามาปุ๊บเห็นอย่างแรกก็คือ
ซ้ายมือเป็นในส่วนของห้องน้ำเล็กๆ เราพาไปเดินดูนิดนึงได้ไหม
อุ๊ยเธอฉันนึกว่าเป็นแบบห้องน้ำรับแขกเบาๆ No นะจ๊ะนี่คือห้องน้ำที่ใช้ได้จริง
ไม่จ้ะ
และที่สำคัญคือ มีที่อาบน้้ำและไม่ใช่ที่อาบน้ำแบบนี้
ล้างตัวได
ใหญ่โตกั้นปุ๊บใช้งานได้จริง อันนี้คือรอดอุ้ยฉันชอบดี ห้องเก็บของปกติที่อื่นเท่านี้ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการเธอไม่ใช่ว่าแบบเล็กๆ สั้นๆ ต้องงอตัวเข้าไป นี่คือกว้างใหญ่ไพศาลเหมือนทะเลเมดิเตอร์เรเนียน และยังไม่พอนะคะ บริเวณหน้าบ้านเมื่อกี้ที่เราแห่ขบวนขันหมากกันมา หลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพื้นที่ของตัวบ้านจริงๆมันคือเท่าไหร่หรอคะมันคือทั้งหมดเลยค่ะ มันคือตั้งแต่เสานี้นะคะไปจนถึงต้นไม้เพิกนูนนะคะ ก็คือความกว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดสี่ เมตร จอดรถสองคันอะยังมีพื้นที่
ก็คือแฟนพอสอบประมาณหกคนเจ็ดคน
ล่าสุดคือยายเกสจะให้ฉันมีสามีทั้งหมด แปด คนแล้วนอนเรียงกันบริเวณหน้าบ้าน
ถูกต้อง
เนี่ยตอนนี้คือผมลูกคือกระเซาะกระเซิงอะไรขนาดนั้นน่ะ
แม่ลูกต้องเหมือนกัน แม่ใส่วิกยังไง ลูกใส่วิกอย่างนั้น ไม่มีไรผมเหมือนแม่มันเลย มัดผมให้ลูกฉันดีกว่าอ่ะไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรโตมาเดี๋ยวแม่พาไปปลูกผมนะ
มาขนาดลูกตายละ
ถ้าร้องได้คงร้องแล้วถือลูกอ่ะ
อะไรอ่ะ เว้เว้ลูกร้องเธอหิว ไปชงนมให้ลูกกินก่อน ซึ่งในส่วนของ living room เมื่อกี้นะคะ ก็จะต่อกับ dining area ตรงนี้เลยเหมาะมากโคเขาเตรียมมาให้ฉันแล้ว
ใช่ก็ให้ลูกนั่งรอเพราะว่าลูกอาจจะหิว
My baby เอานั่งก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่ทำนมให้เธอ dining area ของเขาคือใหญ่โตมโหฬารฉันว่าพอมันเป็นแบบว่า Japanese minimal style มันเลยดูแบบน่ารักคุกคิกดูกว้างสีโทนอ่อนมันทำให้ห้องแบบดูเย็นสบาย
เกาหลีอ่ะ
เธอรู้ไหมการที่เรากินข้าว แล้วมีแสงจากธรรมชาติเข้ามาด้วยหน้าต่างบานใหญ่เท่ายักษ์เธอสวยงามนะ แล้วกระจกบานใหญ่จริงๆ เท่านี้ทุกคนอาจจะแบบโอ๊ยแม่ เท่านี้เองนิวฉันปิดไว้อยู่ ด้านซ้ายรวมถึงด้านหลังที่เราเนี่ยกำลังจัด insert ให้คุณได้เห็นนะคะ ก็คือกว้างขวางจะปลูกต้นไม้ก็ได้ จะเป็นโซนซักล้างก็ได้ หรือเราจะทำเป็นข้างหลังนะคะ ในส่วนของการต่อเติมให้เป็นครัวไทย
แต่ว่า
ผัดกะเพราให้มันแบบ
เอาผัดพริกเผา
เออสาแก่ใจ
ให้ควันมันขโมงชงเชง
ใช่ อันนี้ค่ะเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นครัวฝรั่งมีในส่วนของความเป็น home cafe ใสๆหุยดีอ่ะฉัน love นะ เอาจริงๆ ฉันว่าตรงเนี้ยพื้นที่อ่ะกว้างขวางพอที่จะทำเป็นครัวจริงจังได้แล้วเลย เอาจริงๆ ในฐานะคนอยู่คอนโด มาก่อน มันดี นี่ไม่เรียกว่าเล็ก นี่เรียกว่าใหญ่มาก แล้วในส่วนของการทำครัวคือทำได้จริงจังเลย ฉันว่านะ ครัวไทยข้างนอกแทบจะไม่จำเป็นแล้ว ถ้าครัวจะใหญ่ขนาดนี้อะมีที่ดูดที่เดิดทุกอย่างเรียบร้อย ฉันดูก่อนตรงนี้มีแบบในส่วนของประตู something
เรียกหลบเพื่อนบ้านสิ
คุณพี่โครงสร้างแข็งแรงดีใช่ไหมคะ ใช่ โอ้ดีจริง ๆ คุณพี่ นี่ คุณพี่เขาตอกเสาเข็มใหญ่เลยเมื่อกี้ กลับมาที่ลูกของเรา
อะลูกกินนมอูแออูแออ่ะนี่กินนมแล้วลูกกินนมเธอ
ลูกอิ่มปุ๊บ ลูกอิ่มปุ๊บสิ่งที่ต้องทำคืออะไร คือเอาขึ้นแล้วให้นางเลอ
เขามีพื้นฐานในการเลี้ยงล
ฉันพร้อมจะเป็นแม่คน
ูก
เหลือแค่การหาและกระบวนการการผลิตนอกนั้นฉันพร้อมหมดเลยอ่ะเลอพาลูกเลอซึ่งเราจะพาลูกเดิน
หา การตัง
โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นบันไดไปดูห้องนอนข้างบนกันค่ะ
ซึ่งห้องนอนเขามีสามห้องนอนสามห้องน้ำ
ว้าวไปสามห้องนอนสามห้องน้ำขึ้นมาค่ะทุกคนขึ้นมา อันนี้จ้ะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เน็ตไออย่างฉันต้องทำคอนเทนต์ ไม่ว่าจะเป็นเทศกาล Jingle Bell Jingle Bell Jingle all the way ต้นนะ ตรงนี้นะ แล้วถ่ายรูปนะ โอ้อันนี้คือห้องใหญ่แล้ว oh my god
ระหว่างที่ลูกฉันกำลังเรียนวิชาศิลปะนี่
เดี๋ยวแม่จะทำในส่วนของการรีวิวเฮ้ยบ้านหน้าต่างเยอะฉันช
นี่ไง say hello เพื่อนบ้าน
อบ Hi you wanna come to enjoy with my video clip
Say hello. อ่ะแต่ถ้าจะคุยกับเพื่อนบ้านฝั่งนู้นน่ะฉันว่าก็อาจจะยากลำบากต้องตะโกนนิดนึง
เพราะว่าพื้นที่ในส่วนของถนนข้างหน้าเขามันไม่ใช่ซอยเล็กๆเธอ
มันคือ
มันคือกว้าง
แล้วห้องนี้เป็นไง
กว้าง คืออันนี้มันจะสูงด้วยนะ
ห้องนอนนี้ใหญ่กว้างถึง เก้าจุดสี่
อ๋อ นี่ก็กว้าง เก้าจุดสี่หรอ อุ้ย ก็คือว่านี่คือ king size แล้ว
ก็ยังใหญ่
ขวาก็คือยังเล่นโยคะได้อยู่เลย ซ้ายก็คือยังเล่นโยคะได้อยู่เหรอ ตรงเนี้ยทำเป็น walk-in closet ยังได้เลย
ทำเป็นโต๊ะแต่งหน้ายังได้เลย
จริ ง มันกว้างทุกคนอะแต่ห้องน้ำนี่ ฉันเป็นคน concern เรื่องห้องน้ำ ถ้าสมมติว่าแบบไปดูบ้านดูอะไรอย่าง
บางทีฉันก็ไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของห้องน้ำ
ว่า
ฉันจะมาให้ฟังอ่ะแต่ที่นี่ดีหนู
โต๊ะมันต้องแบบ
นี่คือโซนอกหักแบบไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย หินที่เขาใช้เป็นหินกันลื่นนะจ๊ะ
ถ้าแม่ฉันอยู่คือฉันจะไม่ต้องเป็นห่วงในเรื่องของการที่แม่ฉันอาบอาบน้ำอยู่
ร้องเพลงแล้วมีความแบบหกล้มเกิดขึ้นเพราะนี่จะไม่เกิดขึ้นแน่นอนแล้วอุ้ยห้องน้ำเหมาะกับการร้องเพลงมาก ห่างกันแค่ไหนฉันยังอยู่เคียงข้างเธอ มันคงเสมอไม่ว่าจะเจอ เรื่องใด ห้องต่อไปที่เราจะไป ห้องนี้ก็ถือว่าเป็นห้องนอนที่สองซึ่งก็คือว่าไม่เล็กนะจ๊ะ เพราะว่าเตียงนี้ก็คือเตียงห้า ฟุต แล้วก็คือยิ่งใหญ่อลังการ แล้วตรงนี้ค่ะทุกคนสามารถ built-in ตู้ได
ใหญ่ปะ
้ใหญ่เอาเธอใหญ่โตนะ ด้วยความที่ที่เนี่ยเพดานมันสูง ดังนั้นนะเขาจะแบบมา built-in ตู้แบบนี้มันก็จะได้พื้นที่ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วที่สำคัญก็คือว่าไม่ร้อนนะจ๊ะ feel ก็คือกว้างขวางนะจ๊ะ เพราะด้วยความที่มันสูงแบบนี้อ่ะเซเซ
เออ
อ่ะโอเค ตรงนี้ก็คือแบบเลิศฉันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเธอคือมันดีอะ
คือทุกอย่างใช้ได้จริง สามารถเป็นบ้านแบบว่าห้องนอนที่สองได้จริงๆแบบไม่อึดอัด
อ่ะเราไปกันที่ห้องที่สามไปค่ะลูก โอ้ my god นี่คืออย่าบอกนะว่านี่คือห้องอเนกประสงค์
ใช่
แล้วอเนกเขาประสงค์อะไรล่ะ
เราทำอะไรก็ได้อย่างที่เราอยากทำเราจะทำเป็น walk in closet ทำเป็นนั่นทำเป็นนี่หรือว่าทำเป็นห้องทำงาน
สรุปคือห้องนี้ฉันจะตั้งชื่อว่าแจ็คกี้ประสงค์เพราะเราไม่รู้ว่าอเนกคือใครโอเคไหมเราก็ไม่รู้ว่าอเนกต้องการอะไรห้าบาทสิบบาทก็เอา เธอดูหนึ่ง สอง สามอุ้ยเธอสามตู้เป็นสัดเป็นส่วนดีแต่ที่สำคัญคือเธอถ้าสมมติว่า
ลองเปิดตู้ให้
walk in closet อะสามตู้ขนาดนี้ใช่ปะแล้วถ้าห้องนางเล็กอะนางก็จะดูอึดอัดแล้วฉันขอเพิ่มเติมนิดนึงห้องมันกว้างถึงขนาดว่าเราสามารถเพิ่ม island ตรงนี้ก็ได้นะ
แบบแต่งนงแต่งหน้าตรงนี้ยังเพิ่มได้เลยเธอเอาจริงๆ
เขาตกแต่งมาให้เป็นไอเดียแต่เท่าที่ฉันดูแล้วนั้นห้องกว้างมากถึงขนาดว่าเราสามารถเสริมเติมแต่งอะไรได้อีกเยอะเลยหรือถ้าสมมติว่าใครรู้สึกว่า
ฉันไม่เน้นไปในส่วนของตู้เสื้อผ้า
ฉันเน้นเป็นส่วนของการใช้งานฉันว่าห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กต่างจากห้องนอนที่สองสักเท่าไหร่เตียงห้าฟงห้าฟุตก็น่าจะใช้ได้อยู่หรือลูกเล็กเด็กแดงห้องนี้จะเป็นในส่วนของ
ห้องเด็ก เนอร์เซอรี่ ห้องพัฒนาการเรียนรู้
ห้องน้ำค่ะเรามากันที่ห้องน้ำนะคะห้องนี้ก็คือไม่ทำให้เราผิดหวังเหมือนเดิมเพราะว่ายิ่งใหญ่อลังการแยกโซนชัดเจนว่าตรงไหนคือเปียกตรงไหนคือแห้งปังเนาะ
ถึงแม้ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ในนี้ชิคๆคูลๆแล้ว
แต่สิ่งหนึ่งที่ประกอบการตัดสินใจการซื้อบ้านนั่นก็คือส่วนกลางบางทีส่วนกลางก็ได้เพราะเราไปในส่วนของอะไรเน็ตไอ
ไอต้องรับคอนเทนต์
เราต้องทำคอนเทนต์ดังนั้นเราไปดูส่วนกลางกันจ้ะไปและเราก็มาถึงส่วนกลางเรียบร้อยแล้วนะคะบอกได้เลยว่าที่เนี่ยต้นไม้ก็คือร่มรื่นพยายามทำให้แบบดูเป็นแบบสวนสวยงามนะนี่สระว่ายน้ำคือยิ่งใหญ่อลังการมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่นะคะซึ่งความยาวเนี่ยบอกได้เลยว่าว่ายได้จริงสวยงามมากๆแล้วสามีแปดคนว่ายพร้อมกันได้อือหืออืมแต่ว่านี่ค่ะทางด้านนี้นั่นก็คือในส่วนของฟิตเนสจะมองไปทางสวนหน้าบ้านก็ได้เช็คว่าสามีกลับบ้านหรือยังหรือว่าจะมองมาทางนี้ก็ได้ก็คือสมมติว่าลูกเล่นน้ำป่อมแปบ
แม่ก็คือสามารถที่จะแบบว่าออกกำลังกายแล้วก็หันมามองได้
ในส่วนของฟิตเนสของเขานั้นไซส์ออกกำลังกายได้จริงเครื่องเล่นครบยิ่งใหญ่โอ้ฉันอยากจะย้ายมาอยู่ที่นี่จริงๆเลย
แม่ไม่บอกให้รู้ว่ายังเด็กอยู่ ฮึบนี่ฮึบนี่
เขายังมีสวนด้วยจ้ะ ซึ่งสวนก็คือเหมาะมากสำหรับยุคนี้นะคะ เพราะว่าโควิดที่ผ่านมาเราก็จะไม่สามารถเข้าไปในฟิตเนสได้ เพราะนางเป็นแบบสถานที่ปิดถูกไหม ดังนั้นนี่ค่ะ เขามีสวนเดี๋ยวฉันพาไปตามมาค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ก็คือสวนที่เราพูดถึงนะคะ ในระยะเวลาเที่ยง ก็คือว่าตรงนี้เขาก็จะมีลานให้เราวิ่งเป็นวงกลมได้ สวยงามและไม่ต้องกลัวเรื่องมืด
ไฟก็คือสว่างเจิดจ้าไม่ไหวสว่างเจิดจ้าไม่ไหว
นี่เหมาะกับลูกฉัน นี่เขามีแบบสถานที่ให้เด็กเล่น พื้นเพลินเขาก็ทำดีนะเนี่ย ล้มก็ไม่เจ็บมาก ก็ถือว่าครบถ้วนกระบวนความ ส่วนตัวรู้สึกว่าส่วนกลางเขาก็ใช้ได้จริงแบบจริง ไม่ได้มีไว้ประดับ ไม่ได้มีไว้ให้รู้ว่ามี บอกได้เลยนะคะว่าฉันและหลัวในอนาคตก็คือว่า
จะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นจะห้ามน้อยกว่านี้เด็ดขาด
ฝากถึงคุณสามีในอนาคตของฉันรวมถึงตัวฉันเองที่กลับมาดูคลิปนี้ด้วยว่าน้อยกว่านี้ไม่เอาจ้ะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปพร้อมกับโยนช่อดอกไม้ว่าใครจะได้เป็นคนแต่งคนต่อไปที่บ้านค่ะ
ชื่อแจ็คกี้จ้า
ชีวิตดีๆที่ลงตัวนะ บอกได้เลย ลูกฉันก็คือน่าจะเหมาะ เป็นชีวิตดีๆ ย่านบางนาแล้วก็อ่อนนุชนะคะ ใครที่แบบอยู่แถวนี้ก็มาดูกันได้ ซึ่งเขาไม่เปิด presale นะจ๊ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแม่ แล้วมีบ้านแบบเดียวหรอ หรือยังไงโครงการยังไง เรามีเยอะมากไม่ว่าจะเป็น สี่ โครงการใหม่นะคะ จาก Pleno แล้วก็ Grand Pleno และมีถึง สี่ โมเดล เช่นเจเน็ตนะคะ บ้านหลังใหญ่นั่นก็คือบ้านหลังนี้ที่เราพาทุกคนมารับชมหรือว่าเชนเป็นบ้านหรูที่กว้างมา
บีมมิ่งเขา
กหรือจะเป็น beaming ทาวน์โฮมใหญ่แบบ feel เหมือนบ้านเดี่ยว และสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการนำเอาแบบบ้านนะคะ ที่พัฒนามาจากโมเดลที่ขายดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือเดวินนั่นเองค่ะ
และตอนนี้นะคะดิฉันขอเอาลูกดิฉันนะคะนอนไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเรายังเหลือพิธีสุดท้าย
นั่นก็คือการโยนดอกไม้นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า
ทีมงานของฉันทั้งหมดรวมถึงผู้จัดการของฉันนั้นสาย
จะได้ช่อดอกไม้ ช่อนี้หรือไม่ใครจะได้เป็นคนแต่งฉันไปยืนขอรับด้วยได้ไหม จะโยนแล้วนะหนึ่งสองต้องมีหลอกนิดนึงต้องมีหลอกเอาแล้วนะหนึ่งสองสาม แก เธอวัดขนาดแล้วแน่ๆเลย
หาผัวให้ได้ก่อน
ยังไงจ๊ะ รู้จักกันแล้วนะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า